จะขอเล่าเรื่องขานเมื่อการก่อนสุดจะย้อนนานเนิ่นเกินนับไว้ ดินและฟ้าคู่เคียงเพียงหทัยเป็นคู่ขวัญรักใคร ไม่ห่างกันต่อมาถึงเพลากลาพลัดพลากต้องแยกจากแสนไกลให้สงสาร ด้วยผู้ใหญ่แห่งแคว้นแดนเทวันกำหนดแนวเขตกันขันฟางดิน ฟ้านั้นอยู่เบื้องบนทนเศร้าซอยดินนั้นอยู่ต่ำต้อยคอยทวิน ผิดความเหงากัดสองก็ดวงจิน มินอนกินนั่งเมอเพ้อรำพึงสายฝนเห็นทุกวันพลันสงสารจึงช่วยผ่านซึ้งส่งบ่งคิดถึง ทุกเม็ดฝนแนบนำคำคำหนึ่งที่หวานซึ้งจางฟังสู่ทาตรีส่วนปุยเมฆน้อยนั้นขันอาสา เสนอตัวเข้ามาทำหน้าที่บริการด้วยใจ ไปรษณีย์นำพจีพบพื้นคือนำพร ดินและฟ้าต่างฝันสักวันหนึ่งจะมาถึงวันโศกวิโยคทนได้กลับคู่อยู่ข้างมีรังจรเช่นการก่อนแต่คลาฝังเพียงดิน